ครับวันนี้ผมมาเป็นเบสครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ น้องภูมิอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ อยู่บ้านของปู่กับย่านะคะ แต่วันนี้นะคะน้องภูมิจะมารีวิว
ผมเล่น
เย้วันนี้นะคะ น้องภูมิจะมารีวิวของเล่นนะคะ เมื่อวานนะคะ เราก็ไปซื้อของเล่นกันมาอีกแล้วนี่ แล้วนี่นะคะก็คือนี่
นี่ครับ
ก็จะเป็นชุดของกินนะคะ ก็เป็นพวกขนมปัง เฟรนช์ฟรายเบอร์เกอร์ แล้วก็นี่มีไส้กรอกด้วยนะคะโอเคครับ
นี่ครับ พี่หนูปังด้วยอ่ะ
ครับมีขนมปังด้วยไหนแม่ขอดูใกล้ๆก่อนได้เปล่า นี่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 มาดูหูแบบของกินแบบหน้าตาแบบสีสันสดใสมากเลยน่าทานมากๆเลยนะ
อันนี้เป็นกิ้งก่า
อ๋อมีอันนี้ด้วยใช่ไหมอ๋ออันนั้นมีกิ้งก่านะ แต่ว่าเรายังไม่แกะนะ เรามาแกะอันนี้กันก่อนดีกว่า ดูซิว่ามันจะเล่นแบบไหนนะ
ไหนนะ
โอเค
ป้า
แกะแกะเลย โอ้ มีเฟรนช์ฟรายด้วยนี่ไง มาแกะออกมาให้หมดเลยครับ มีโดนัทมา โอ้โหมีเยอะเลย
โดนนัด กิน
มาครับ มาครับ แกะออกจากถุงให้หมดเลย มา แกะออกมา นี่ ของที่เราแกะออกมาจากกล่องก็จะเป็นแบบนี้
อันนี้อะไร
อันนี้อะไร อันนั้นจะเป็นมายองเนสครับ ไว้ใส่กับพวกไส้กรอกแล้วก็เออพวกเบอร์เกอร์นะ แต่ว่าอันนี้เราต้องเอามาประกอบกันด้วยนะคะทุกคน อย่างแรกที่เราเห็นนะคะ ก็จะเป็นขนมปังไส้กรอกโหยแบบไส้กรอกน่ากินมาก ชิ้นแบบอย่างใหญ่เลยนะคะ นี่ดูซิว่าน้องภูมิจะทำไปหรือเปล่า
ไม่เหมือนกัน
หน้าตาเขาก็จะแบบงงๆอยู่นะ ทำอะไรเนี่ย กินขนมปังเหรอ
แต่ให้ดูไปค่ะ
โอเคมาเดี๋ยวแม่จะทำเบอร์เกอร์ให้ดีกว่ามา อย่างแรกนะคะ เราก็จะทำเบอร์เกอร์ให้ แล้วก็ใส่ผักไป แล้วก็ใส่หมู แล้วก็ปีขนมปังบนนี้ ได้ไปแล้ว ได้เป็นแฮมเบอร์เกอร์ เคยกินแฮมเบอร์เกอร์เปล่า ไม่เคยกิน
ใจจริง
นี่อ่ะ ต่อไปเรามาทำเฟรนช์ฟรายกันบ้าง เฟรนช์ฟรายเราเอานี้ใส่ครับ โอเค เฟรนช์ฟราย หมดยังเฟรนช์ฟรายมา ใส่มา เฟรนช์ฟรายมา
แล้วเอาไหนอ่ะ มันได้
นี่ได้เฟรนช์ฟรายแล้ว ก็จะมีทั้งหมดสี่อันนะคะ
มันได้
โอเคต่อไปเป็นโดนัทบ้าง
ต่อไปอ่ะ
โดนัทก็จะใส่จานไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็นี่เป็นโดนัทนะคะ โอ้ยแบบมีสองอันเลยนะ ก็เป็นรสช็อกโกแลตกับรสเอ่อวานิลานะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นแก้วน้ำเหมือนเป็นแก้วน้ำอัดลมนะ แก้วน้ำไง ไว้กินน้ำอัดลม เอ้า เปิดฝาด้วยด้วยเหรอ
แต่จริงๆเต็มงั้นคุณกินได้
ครับ นี่มีแก้วน้ำสองใบ อันนี้เป็นใบสีเขียว ปิดฝาไว้ โอเค เอาวางไว้ครับ เอาวางไว้ก่อนครับ มา เอาวางไว้ตรงนี้ก่อนนะ
ได้
โอเคแล้วอันนี้นะคะ ก็จะเป็นเหมือนไก่นักเก็ตนะ นี่เป็นกล่องแบบนี้
เออ
โอ้โห มีเยอะมากเลยภูมิแล้วอันนี้อะไรรู้จักหรือเปล่า
เขียน ไม่รู้จัก
อันนี้ก็คือป๊อปคอร์น เดี๋ยวแม่ประกอบก่อนนะ
อ่ามีเปียกใส่ด้ว่ย
นี อันนี้ก็จะเป็นป๊อปคอร์น แบบน่ารักมากเลย เป็นประมาณชุดแบบออกปิกนิกอะไรแบบ และอันสุดท้ายนะคะก็จะเป็นปีกไก่ทอดโอ้ปีกไก่ทอดก็ใส่เข้าไปกับเฟรนช์ฟรายแบบนี้ได้นี่โอเคอันนั้นเป็นแก้วน้ำลูก
อันนี้ล่ะ นี่ล่ะ อันนี้ล่ะ ดูดูเต็มนะ
มันเติมน้ำไม่ได้ครับ อันนี้มันเป็นแบบของเล่นนะครับ
นี่
โอเค ต่อไปน้องภูมิจะกินอันไหนบ้าง กินอันไหน กินอันไหน มีเยอะแยะเลยเนี่ย
เอ๋
ฮะ
โดนัท
กินโดนัท กินได้ปะโอ้โห กินมาปลอมดิดูกินจริงได้ไงภูมิอ่าตอนนี้นะน้องภูมิก็กินโดนัทใหญ่เลยนะ อ่า เราไปกินอะไรอีก กินน้ำอันต่อไปกินเฟรนช์ฟรายดิ เฟรนช์ฟรายที่น้องภูมิชอบอ่ะ เฟรนช์ฟรายอยู่ไหน เฟรนช์ฟรายอ่ะ
แต่นี้ด้วย
อ่ะอ่ะเฟรนช์ฟรายอยู่ไหน
อุ้ย
ได้เปล่า
โดน
ร้อนนะดิ เฟรนช์ฟรายอ่ะ กินยัง
แล้วเพิ่งกินเลย
ทำไมอ่ะ
เอาหมู
หมู
เอาเป็นตาย
เฟรนช์ฟราย
ทุกคนเป็นตาย เป็นตายเสร็จแน
โอ้โห
่
พ่อขอแฮมเบอร์เกอร์อันได้ไหม แฮมเบอร์เกอร์อ่ะ เนี่ย
อันไหน อันไหนแฮมเบอร์เกอร์ อ่า
พ่อกินแฮมเบอร์เกอร์นะ
ให้พ่อกินแฮมเบอร์เกอร์ได้เปล่า
อ๋อ โอ้โหกูมีเฟรนช์ฟรายด้วยเหรอ พ่อเอาแฮมเบอร์เกอร์ไปอ่ะอ่ะ
อร่อยไหม
อร่อย อันนี้เป็นของเล่นใหม่เหรอ
ใช่ ของเล่นใหม่
ไปแล้ว พ่อไปแล้วนะ
โอเค พอยัง
แล้วก็คง
ยังไม่พอ
โอ้บายบาย
บ๊ายบาย